สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องแฮปปี้พริก ไทยแลนด์นะจ้าทุกคน มื้อนี้แม่พามากินเมนูตำนะจ้าทุกคน นี่ กินตอนแลงเนาะ กินตอนแลง คึดเยอะกินตำเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นตำแตงเนาะ ตำแตงเส่อหมูยอนะคะ ก่อนอื่นแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเด้อจ้า มาจ้าทุกคน มาแซ่บๆ นำกัน กินช่วงหัวแลง กินแล้วกะแล้วแลงเลยเนาะ มีข้าวปุ้นอยู่ ซื้อข้าวปุ้นมา ผักกะแห้วๆ ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ นี่บ่มีผัก มีแต่ผักแห้วๆ ใช้มือกินคือเก่าเนาะค่ะ มาเด้อทุกคน มาแซ่บๆ นำกัน มื้อนี้นั่งกินอยู่เนอเฮือน มะแตงแม่ ตอนมะแตงแม่ซอยเอาได้ แม่ไม่ได้จักได้ แม่ซอยเอา มันจั่งกรอบเนาะ ตำเส่อหมูยอ ตำหลายเติบอยู่ น้ำปลาแดกอย่างนัวเลย แล้วก็เผ็ดอีกมื้อ พ่อบ้านเพิ่นไม่กิน ตำเผื่ออยู่แต่ว่าเพิ่นไม่กิน เพิ่นไม่เยอะเนาะ ซื้อข่าอ่อนมา แล้วเอามานึ่ง นึ่งกินกับแจ่วเนาะ เผ็ด ตำเผ็ดได้มื้อนี้ บ่มีมะฮุ่งเนาะ มะฮุ่งก็หายากยามนี้ อยู่เฮือนแม่ก็หมดแล้วมะฮุ่งนะ มีแต่ต้น อ๋อ สวัสดีค่ะก่อน จ้าสวยก่อน เอาปีนน่ะเนาะบัดนี้ โอ้ย ไปเล่นกับพ่อ ไปเล่นกับพ่อ น้องเอาให้ดีกว่า
มาพี่ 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 ลูก มาชิมหน่อยผักบัวนะ
หั่น พ่ออยากกินหมากบัว
แกะมา แกะดู ไม่ต้องเท
กินกับข่าอ่อน หอม มัดนี่ 10 บาท กินสดๆ ไอ้นี่ หอมเนาะ ไม่ได้หืนเลย แล้วแต่คนมักเนาะจ๊ะเนาะ แม่นี่จะมัก
ปิดประตู
สลัดแก้วกับอนาถา แห้วแห้ว แต่ก็พอกินได้เนาะ แซ่บอีหลีมื้อนี้ตำแซ่บ เปรี้ยวหวานเนาะ เปรี้ยวหวานนัว น้ำปลาแดกนัวนัว ใส่ปลาแดกขวดตำ ข้าวปุ้นเสิร์ฟอีกก่อนเด้อ โอ้ สีแซ่บๆ เนาะ ซอยเอา ซอยเอาคือตอนผัดเนี่ย หนังกรอบเนาะ ได้มะแตงมาหลายว่าละเอ็ดอัน เอ็ดกิมจิเนาะ กิมจิมะแตง กิมจิแตงกวา เบิ่งสูตรในยูทูบเนาะ เอ็ดไว้กินกับอันต้มมาม่าหรือว่าข้าวต้มแบบนี้เนาะ มันก็มีหลายสูตรเนาะ เอ้า ดองแบบเกาหลีก็มี ที่แม่เบิ่ง หรือว่าจะยำแบบ ยำมะแตงแบบไทยก็มี หรือว่าจะยำแบบจีนก็มี มีหลายสูตรเนาะ เดี๋ยวจะเอ็ดไว้อยู่จ้ะมื้อนี้ เพราะว่าได้มะแตงมาหลาย มะแตงถืกเนาะ ถืกแล้วก็อ่อนอีก ยังไม่เคยเอ็ดเด้อจ้ะ กิมจิแตงกวาหรือว่าดอง แตงกวาดองนะ ยังไม่เคยเอ็ดกินจักเทื่อ แต่เราลองเอ็ดไว้ลองเบิ่ง จักละกินได้บ่ <laughs> กินไม่สุภาพขออภัยเด้อจ้ะ ให้เลยเนาะ กินแบบอีสานเนาะค่ะ กินแบบที่เฮาถนัดเนาะ เอามาอยู่ ซ้อนกับส้อมนะ เอามากับมันใส่คือเก่า ใส่มือคือเก่า เผ็ด เผ็ด เอาละจ้ะทุกคน เริ่มเผ็ดแล้ว ขี้มูกเริ่มมาแล้ว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า